กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะเดี๋ยววันนี้จะลากลับบ้านแล้วเจ้าค่ะ ก็ เป็นทุกอย่างที่หลวงตาเทศสอนทุกคนเจ้าค่ะก็ รู้แล้วว่าโง่โง่แท้ๆไม่มีโง่เทียมปนเลยเจ้าค่ะ ก็ ขอหลวงตาเมตตา ยังทอดสะพานทิ้งไว้อยู่เจ้าค่ะอย่าเพิ่งชักสะพานทิ้งก่อนเจ้าค่ะ
เมื่อกี้ถ้าฟังทั้งของโยมเขาสองคนเนี่ย ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆโยมก็จะเข้าใจไปเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็ถึงใจไปเลยถึงว่าธรรมชาติอ๋อจริงๆมันที่สุดแค่นี้เองนิพพานคืออะไรแค่นั้น
เจ้าค่ะ
ถึงใจไหมล่ะ
จริงๆก็ถึงใจมาหลายรอบแล้วเจ้าค่ะหลวงตา ไม่อยากทำให้หลวงตาเหนื่อยเจ้าค่ะแต่มันก็จะลืมทุกทีเลย
ถ้าลืมมันแค่ความจำ ถ้าถึงใจจริงมันไม่ลืม คำว่าถึงใจกับจำได้มันต่างกัน ไอ้ที่เราจำแล้วก็ถึงใจที่แต่นั้นเราจำได้แล้วก็ลืมแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นถึงใจจริงๆที่ท่านกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่า ไอ้ถึงใจเหมือนกับว่าเราได้ดื่มรสนั้นจริงๆแล้วมัน เราไม่เคยลิ้มรสที่มันอร่อยเลิศที่สุดขนาดนี้ แม้แต่ธรรมชาตินั้นมันหายไปแล้ว แต่ความที่รสมันถึงใจเนี่ยมันไม่หายไปเลยรสก่อนนิพพาน ว่านิพพานมันเป็นยังไงแต่ถ้าแค่จำได้มันยังไม่ถึงใจแสดงว่ายังไม่ได้ดื่มรสนั้น มันแค่จำได้ว่าถ้ารสชาตินั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้โอ้รสชาตินี้เข้าใจ รสชาติของน้ำสะอาด ใสเย็นบริสุทธิ์ถ้าได้ดื่มแล้วมัน เราเดินกลางแดดมาร้อนๆได้ดื่มน้ำที่มันใสสะอาดเย็นบริสุทธิ์น้ำจาก ลำธาร ได้จับมันต้องมันท่านแล้วเนี่ยเราได้เอามือไปจับต้องแล้วได้เห็นด้วยตาว่าน้ำมันใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วมันเอาเรามือไปสัมผัสเอากายเข้าไปไปโดนไปอาบเนี่ยมันเย็นมากเลยแล้วน้ำก็ใสด้วยตา เรา ถึงใจเลยว่าถ้าเราดื่มเข้าไปเนี่ย น้ำใสสะอาดไหลเย็นบริสุทธิ์เนี่ยมัน จะถึงใจ ที่เราร้อนกระหายมาเนี่ยมันจะทำให้เย็นถึงใจ แล้วเสร็จแล้วเราก็ กลับพอออกไปเราก็ลืมรสชาตินั้น กับคนที่กระหายน้ำมาไกลแล้วได้เห็นน้ำนั้นได้สัมผัสน้ำนั้นว่ามันน้ำใสใสสะอาดไหลเย็นเป็นสุขเป็นน้ำธรรมชาติ จากภูเขาในป่าลึก แล้วก็ได้ดื่มเข้าไปจริงๆความกระหายความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหลายมันดับหายไป กลายเป็นความ อิ่มความเย็น ความชื่นใจความสดชื่นความสงบ ดื่มไปแล้ว รสชาติก็ได้ดื่มไปแล้ว ดื่มแล้วทำให้ดับทุกข์ได้ในใจ เหมือนกับ ดับทุกข์ความร้อนที่ ตากแดดมาไกล มันจะลืมไหมเนี่ย มันจะลืมไหม ไม่ลืมเนาะ แต่ที่ลืมเนี่ยเพียงแต่ว่าคิดว่า ถ้าได้ดื่มแล้วมันจะ ดับรสชาติดับความร้อนเล่าร้อนในใจได้มันจะเย็นมันจะสงบ มันจะเยือกเย็นแล้วมันจะดับความร้อนได้ คิดว่ามันเลยลืมไงเพราะว่า มันยังไม่ได้ดื่ม
ก็ จริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตามันก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็ยอมรับ ในทุกๆปัจจุบันขณะ พอจะไปดิ้นจะไปเอาอยากจะชิมมันก็มีตัวเรานับหนึ่งขึ้นมาทุกครั้ง ค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า สุดท้ายคือต้องยอมศิโรราบต่อธรรมชาติ ที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วเรา มันไม่มีตัวเราจริงๆที่จะ ไปถึงหรือไปทำอะไรได้ พอมัน รู้สึกแบบนี้มันก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาคือ ทุกข์มามากเลยใช่ไหมทุกข์กับการที่จะ เอาตัวเองไปนิพพานใช่ไหม สุดท้ายก็คือ ต้องวางทั้งหมด เพราะว่ายิ่งจะเอาตัวไปพยายามทำอะไรมันก็ เริ่มนับหนึ่งตลอดเลยต้อง
ที่โยมเข้าใจใหม่เนี่ยก็ถูกต้องแล้ว โยมเข้าใจใหม่ถูกต้องแล้วว่า ไอ้ที่ผ่านมาแล้วเราเอาตัวเราไปกระทำไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามเข้าสำนักนู้นออกสำนักนี้ไปเรื่อย โดย จะเอาตัวเราไปทำไปได้ไปเป็นไปบรรลุนิพพาน มันผิดตลอด แล้วโยมก็พูดใหม่ว่า ฟังให้ดีนะพี่นาตามไปนะ แล้วโยมก็พูดใหม่ว่ามันต้องยอมศิโรราบกับสัจธรรมจริงๆ มันต้องยอมศิโรราบ สัจธรรมแท้เนี่ยมันเหมือนกับเป็น ธรรมชาติที่ ไม่ปรากฏอะไรไม่มีรูปลักษณ์มันเปลี่ยนเหมือนเป็นความว่างของธรรมชาติจักรวาลอันหาขอบเขตไม่ได้ แต่เราความเป็นตัวเรามันเป็นแสงหิ่งห้อยที่พยายามจะไปเอาความว่างของจักรวาล มันเลยเหมือนกับมันเป็นความโง่ที่ไร้สาระมากเลย แล้วเราก็บอกว่ามันต้องยอมสัจธรรม ยอมสัจธรรม คือเหมือนกับว่า มันต้องยอมวาง ถ้ายอมวางแล้วมันก็จะ ความทุกข์เดือดร้อนที่ดิ้นรนจะ แสวงหามันก็ จะจบลง มันต้องยอมวางมันถึงจะจบลง คล้ายๆอย่างเงี้ย ตัวนี้เราเข้าใจถูกหมดแล้ว มันต้องวาง มันต้องวาง ความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหมดนะมันก็จะหายไป แต่ที่โยมพูดเนี่ยมันเข้าใจถูก แต่เปรียบเหมือนกับโยมเนี่ยพูด หลวงตาเปรียบเทียบไปฟังนะ เหมือนกับโยมเปรียบเทียบแล้วโยมถือไม้ไว้อย่างเงี้ย ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความพยายามอย่างแรงกล้าที่จะเอาตัวเราไปนิพพาน มันผิด ตอนนี้รู้แล้วว่ามันต้องวาง มันไม่มีอะไรยึดได้ ถ้าวางแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีผู้ทุกข์ มันก็จะ นิพพาน ถ้าวางแล้วยอมรับความจริงว่าไม่มีอะไรยึดได้ ถ้าวางแล้วมันก็จะไม่มีผู้ทุกข์ มันก็จะนิพพาน ยอมแล้ว ยอมแล้วถ้าวาง มันก็จะไม่มีผู้ทุกข์ มันก็จะนิพพานแต่ถือขวดน้ำอยู่เนี่ยถือไม้อยู่เนี่ยไม่วาง แต่ถ้ายอมวางมันจะไม่ทุกข์มันจะไม่เมื่อยมือมันจะไม่หนัก เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ในใจอ่ะ เข้าใจหมดเลยแต่ เหมือนกับยังแบกขวดน้ำไว้แบก ยึดเอามือถือไม้ไว้เนี่ยไม่ยอมวางไม้ คือความเข้าใจของโยมกับความเป็นจริงมันต่างกัน มันเลยหลวงตาจึงบอกว่าเป็นความจำเป็นความเข้าใจด้วยความจำ ร้องไห้แล้วหลายรอบ แล้วก็ลืมไป แต่ถ้าโยมวางมันจริงๆมันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความจำ เพราะถ้าโยมวางมันจริงๆโยมจะไม่จับมันยกขึ้นมาใหม่ไม่แบกขึ้นมาร้องไห้ใหม่ แสดงว่า โยมเข้าใจว่าถ้าวางแล้วมันจะพ้นทุกข์นิพพาน แต่ เป็นไง ไม่ได้วาง ถ้าวางแล้วจริงๆไม่มีคำว่าถ้า วางจริงๆก็พ้นทุกข์จริงๆแล้วมันไม่ต้องมาหาวิธีวางอีกและไม่ต้องมาถามอีกไม่ต้องมาปฏิบัติไม่ต้องมาหากรรมวิธีอีกเพราะมันวางไปแล้ว ไม่ต้องมาหากรรมวิธีในการวางอีก ไม่งั้นโยมมาที่ไรโยมก็ถึงใจ ต้องยอม สัจธรรมไม่มีอะไรยึดได้ต้องวางแล้วก็ร้องไห้ ต้องวางมาทีไรก็สัจธรรมความจริงไม่มีอะไรยึดได้ต้องวางวางแล้วก็จะนิพพานคือไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีผู้แบกไม่มีผู้ทุกข์แล้วก็จะนิพพานต้องวางแล้วก็ร้องไห้ว่าธรรมชาติยึดอะไรไม่ได้แต่ ไม่วาง แล้วก็กลับมาหาวิธีปฏิบัติใหม่ร้องไห้ใหม่ โยมจะเป็นอย่างเงี้ยกี่รอบ
วางแล้วเจ้าค่ะ
ถึงบอกว่าความจริงกับความจำมันต่างกันฟ้ากับดิน อ้าวว่าไงคนอื่นว่าไง
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ แล้วกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะกราบทุกท่านกราบแม่ชีค่ะ วันนี้หนูมากราบหลวงตาค่ะหนูมาหาหลวงตาเมื่อตอนเดือนธันวาค่ะมาด้วยความทุกข์ ทุกข์เต็มหัวใจค่ะ แล้วก็ memory card เต็ม วันนี้ค่ะหลังจากที่หนูกลับไป ช่วงเดือนธันวาค่ะหนูก็พิจารณา ดีขึ้นเจ้าค่ะก็ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องหาหมอ มีความสุขขึ้นค่ะทุกอย่างคือธรรมชาติของมันค่ะ ไม่ต้องมีคำว่าทำไม แล้วไม่ต้องมีความว่าอยาก ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่คืออยากตลอดค่ะ แล้วก็ทำไมตลอดเวลาค่ะกลับไปก็ไม่ต้องทำไมแล้วก็อยากค่ะปล่อยตามธรรมชาติ เพียรที่จะไม่ยึดแต่ยังยึดและก็ยังมีมานะทิฏฐิรู้ตัวค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะมากราบหลวงตา เพื่อ เป็น บุญบารมีของหนูค่ะ ช่วงนี้ก็ ทุกอย่างมีความสุขทุกวันค่ะ บ้านไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อน เจ้าค่ะกราบอนุโมท
ก็ดีแล้วสาธุ เอาใหม่เอาเม
ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา ก็ปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะก็พยายาม เอาธรรมะไปใช้อะค่ะจากที่เรียนไปก็ เห็นความ <laughs> มีในความไม่มีไปแล้วก็ มันก็ยังมีแบบไป ถ้าขาดสติก็จะเข้าไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมีสติก็เอา ก็เห็นแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วก็เหมือน พอไปทำ ไปแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันก็เหมือน นิพพานมันก็ในปัจจุบันขณะก็เลยเหมือนแบบ ไม่ต้องไปหาที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีตรงช่วงที่ขาดสติอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือเหมือนแบบ เข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าลงใจ ขึ้นว่ามันก็มี อยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็เลยเหมือนดิ้นรนน้อยลง <laughs> ค่ะ
มันเหมือนเมเนี่ย มันพึงพอใจ ว่าเป็นอยู่ในระดับที่สบาย ไม่ได้มีฉันทะ รักจริงหวังแต่งกับพระนิพพานในปัจจุบัน นี้ให้ได้ ไม่ได้รักจริงหวังแต่ง ฉันทะ มีฉันทะ รักจริง ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เมื่อรักจริงแล้วก็มีเพียร วิริยะ จิตตะเอาใจฝักใฝ่จดจ่อต่อเนื่องไม่ขาดสายว่านิพพานมันคืออะไร แล้วทำไมมันไม่นิพพานในปัจจุบัน ทุกปัจจุบันจะต้องวิเคราะห์วิมังสาหาเหตุผล ว่าทำไมจึงไม่นิพพานในปัจจุบันนี้ทำไมจึงไม่นิพพานในปัจจุบันนี้และนิพพานที่แท้จริงมันคืออะไรเนี่ยเรียกว่ามันไม่มีอิทธิบาทสี่ รักจริงหวังแต่งว่าทำไมไม่ได้แต่งวะทำไมไม่ได้แต่ง เป็นเพราะอะไร มันไม่ได้รักจริงหวังแต่งนะเม มันอยู่แค่ระดับสบายใจแล้วก็เพลินใจแล้วก็นันทิ พอสบายใจแล้วก็ไม่ได้ มีอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เป็นไงอ่ะ
ตรงนี้ไม่สังเกตไม่ออกเลยค่ะหลวงตาก็
สังเกตไม่ออก
เดี๋ยวค่อย
มันเหมือนกับว่าเรากับฟุ้งซ่านน้อยลงทุกเริ่มทุกน้อยลงเข้าใจธรรมมากขึ้น ก็สบายใจมากขึ้นเดี๋ยวก็ปุ้งปุ้งฟุ้งฟุ้งฟุ้งไปแล้วก็รู้ตาตานกลับมาสบายใจมากขึ้นเดี๋ยวก็ปุ้งปุ้งฟุ้งฟุ้งไปแล้วกลับมาแค่สบายใจมากขึ้น แต่ทุกปัจจุบันนั่นน่ะไม่ได้ถามตัวเองว่าเอ๊ะมันไม่นิพพานนี่หว่า มันยังไม่นิพพานแล้วทำไมมันนิพพานมันมีทุกปัจจุบันขณะแต่ทำไมจึงไม่นิพพานวะ ทำไมจึงไม่นิพพานวะมันต้อง ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเอาจิตจดจ่อ วิมังสาวิเคราะห์ ว่าอะไรเป็นเพราะอะไรจึงไม่นิพพานในปัจจุบัน อ๋อเพราะว่ามีตัวตนมีตัวเราจะเป็นนิพพาน มันเลยไม่นิพพานอะไรมันก็เช่นนี้วิเคราะห์แบบเนี้ย ก็แล้วก็เห็นจริงๆอ๋อมันมีตัวตนเราทุกปัจจุบันที่อยากได้นิพพานมันเลยไม่นิพพานอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองอันนี้ก็เพราะว่า มีฉันทะไงมันจะมี ฝักใฝ่ จดจ่อต่อเนื่อง ไม่ทอดทิ้งธุระเลย แล้วก็จนกระทั่งมันเข้าใจเลยด้วยใจเห็นด้วยใจแล้วก็วิเคราะห์ขาดเลยคือไม่ใช่วิเคราะห์จะคิดเอาคือ รู้แจ้งในเหตุและผลขาดเลยขาดที่ใจ มันขาดแบบนี้เนาะไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
ใช่ไหม ก็โลภบ้างทำบ้างโลภบ้างทำบ้าง ใช่เปล่า
ก็พยายามจะให้ทำเข้าไป เรียกว่าอะไรเอาทำแบบไปใช้ชีวิตในโลกอะค่ะแต่อาจจะยังไม่ได้นั่นพออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมันแค่ เราจะเอาทำไปใช้ชีวิตในโลกเนาะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่า
ยังไง
<laughs> คือ เรียกว่าอะไรเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าก็คือหมายถึงว่า พอคือมันเข้าใจตรงที่ว่า นิพพานแบบคือไม่ต้องแบบไม่ได้มีใครไปอยากได้อะไรไม่ต้องแบบคือไม่ได้มี กิเลสตัณหาอุปาทานหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นความสงบเป็นนิพพานในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคือพอมันเข้าใจตรงนี้มันก็เลยแบบ ไม่ได้ไปดิ้นรนเพิ่มแต่ก็คือก็ฟังธรรมแล้วก็แบบ ก็ยังอะไรใช้ชีวิตอยู่แล้วก็แบบพอเจออะไร ที่ เข้ามาหรือที่แบบ มาเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่สบายใจหรือไม่ถูกใจอะไรเงี้ยก็พิจารณาตรงนั้นนะคะก็เป็นขณะขณะไปแต่อาจจะ มีหลุดหรือมีที่ว่าที่หลวงตาบอกว่าเพลินก็ อาจจะแบบไม่ได้ต่อเนื่องอย่างนั้นมั้งคะ
ใจเดิมแท้มันเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่หยุดในธรรมชาติของเขาเองไม่ใช่เราเป็นคนไปทำหยุด แต่ตอนนี้เราไม่ได้พบใจยังไม่เคยพบใจที่หยุดโดยธรรมชาติของเขา แต่เราอะเข้าใจใช้ความสังขารปรุงแต่งเข้าใจว่าสภาพใจที่หยุดเป็นยังไงสภาพใจที่ไม่ปรุงแต่งเป็นยังไงเราเข้าใจหมดอันเนี้ยเมย์เข้าใจ แต่เมย์เนี่ยใจเมย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสภาพที่หยุดที่แท้จริง ใช่ไหม
ค่ะ ก็ เดี๋ยว <laughs> พิจารณาต่อค่ะเพราะว่า ถ้ายังไม่พบใจก็จะยังไม่ใช่อะค่ะ
ไม่เข้าใจ
ใช่
เพราะว่ามันยังไม่เป็นใจที่หยุดนะ
คือมันก็จะเป็น ใช่เพราะมันจะเป็นแค่ความ
มันเป็นใจที่ปรุงแต่งอยู่มันไม่ใช่เป็นใจที่หยุดใจแท้จริงมันคือ ธรรมชาติที่มันหยุด ธรรมชาติที่สงบ ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่เคลื่อนที่ไม่ไหวติง มันเป็นความหยุด เงียบสงบสงัดว่างเปล่าไม่ไหวติงเป็นโดยธรรมชาติของเขานั่นคือใจ แล้วก็รู้ได้ใจ ว่าบัดนี้เป็นใจที่หยุดเป็นใจที่สงบเป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งเป็นใจที่ว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเงียบสงบสงัดไปทั้งอนันตจักรวาลโลกธาตุไม่แบ่งแยกภายในภายนอก มันหยุดจริงๆแล้วสงบจริง มันเป็นจริงและเกิดขึ้นจริงเป็นจริงรู้จริงเห็นจริงแล้วเป็นจริง แต่อันนี้เข้าใจ อยู่ในขั้นเข้าใจว่าใจที่หยุดใจที่สงบใจที่ ว่างเปล่าใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ยไม่อาจปรุงแต่งได้เนี่ยมันเป็นยังไงเราเข้าใจแต่ยังไม่ได้เป็นใจ ยังไม่ได้เป็นใจที่หยุด
ได้ค่ะคือ <laughs> เข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นใจแต่ยังเป็นแค่ความเข้าใจค่ะ
เป็นแค่ความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะหลวงตา
เพราะธรรมชาติของใจที่หยุดเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะใจที่ไม่ปรากฏตัวใจไม่มีอะไรเคลื่อนที่ไม่ปรุงแต่ง สิ่งเกิดดับสิ่งปรุงแต่งเกิดดับในมัน แต่ใจที่หยุดโดยธรรมชาติเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนมันมีมันอยู่แล้ว ไม่ใช่ เราเอาตัวเราดิ้นรนไปเป็นใจเราตัวเราพยายามไปดิ้นรนไปให้พบใจ ใจเป็นธรรมชาติที่หยุดมันก็หยุดของมันอยู่แล้วสงบมันไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ใช่เอาเราพยายามทำให้ใจหยุด ไม่ใช่เราไปทำให้หยุด แต่ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ก็จึงเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่หยุดปรุงแต่ง มันปรุงแต่งไม่ได้เป็นธรรมชาติที่หยุด เพราะหยุดจึงสงบ เพราะสงบเนี่ยจึงพบใจ หยุดปรุงแต่งไปค้นหาใจ มันเลยเป็นใจที่หยุด เตสังวุปสโมสุโขผู้ใดระงับดับความปรุงแต่งจะได้เตสังก็คือสังขาร ก็จะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่งนั่นคือปณิพาน เป็นใจที่หยุดปรุงแต่ง พอหยุดจึงสงบ เงียบสงัด เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ อันหาขอบเขตไม่ได้เนาะ เป็นธรรมชาติที่หยุดของเขาเองไม่ใช่เราพยายามทำให้หยุด
ขอบคุณค่ะหลวงตา